มาเด้อสูใส่บาตร มาเด้อ เบิ่งกูเป็นตัวอย่างนี่ กูมักทาน บักได้น้อยบักหนึ่งย่างผ่านหน้าไป บอกพ่อมึงใส่ในโคตรพ่อโคตรแม่งบ่ใส่บาตรจักเทื่อแต่ซุมนี่ ส่องไปส่องมาบัดนี้ฮ้องใส่หลานบัดนี้ ห้วย พระมาแล้ว เว้า ย่างไวในอีนั่น กูละว่าพระมาสาม มันมาหกสามหามึงเอ้ย บักต้น บักต้น อีหยังล่ะแม่ เบิ่งโทรทัศน์อยู่หั่นละ ปิดก่อน หลานก็พึกรถ อีหยังล่ะแม่ เอาปลาทูมาแน่ พระมาหกโตนั่น เอาปลาทูมาอีกสามโบก
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
โดนข่มขืนตั้งแต่เมื่อคืนตอนเดือนหงาย
โดนที่ไหนไอ้ที่ว่าโดน
เอ้า โดนตรงที่เขาโดน อุ้ย ถามมาได้ โดนข่มขืนก็น่าจะรู้ โดนข่มขืนที่หูมันมีที่ไหน
โดนกี่ครั้ง
สามครั้งอะ
เป็นไงบ้าง
แตกต่างกันไป
ครั้งที่หนึ่ง
เจ็บปวดรวดร้าว
ครั้งที่สองเล่า
ทุรนทุราย
ครั้งที่สองทุรนทุราย เอ้า ครั้งที่สามเป็นไง
ละหัวใจแทบกระเจิง เอ้ย มันรื่นเริง บันเทิงใจ
และที่มาแจ้งความจะเอายังไงมั่ง
เออ มาเล่าสู่กันฟังไม่ได้เอายังไง
โอ้
ถ้าหากจะ
น้องหวาน
จ้า
อ้ายจับมือได้บ่
บ้า
แล้วกอดได้บ่ล่ะ
บ้า
แล้วซั่นหอมแก้มได้บ่
บ้า
ตกลงกูเฮ็ดอีหยังมึงบ่ได้เลยติ กูเป็นผู้บ่าวมึงเด้หวาน
แล้วมึงเป็นอัมพาตติ มีแต่เว้า บ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อ มีแต่เว้า บ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อ